สวัสดีค่ะ TMB Familyclub วันนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปที่ Take Time Camping บางพระชลบุรีค่ะ โดยที่นี่นะคะจะมีทั้งคาเฟ่ชากาแฟเบเกอรี่อาหาร และที่พักลานกางเต็นท์ Take Time บางพระแห่งนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ เดินทางเพียงชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว ด้านหลังนะคะจะติดกับภูเขาค่ะ
Wow!
จะพบว่าวิวที่นี่นะคะ Take Time สมชื่อจริงๆเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะมาพักผ่อน ในวันเบาๆวันสบายๆ เหมาะสำหรับเพื่อนฝูงครอบครัวที่ต้องการจะมาพักผ่อนปิกนิกชิลๆกันนะคะ ถือว่าที่นี่เนี่ยเหมาะและครบเครื่องมากเลยค่ะ โดยที่นี่ก็มีพื้นที่สำหรับจอดรถบ้านเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ที่พักที่นี่ค่ะจะมีที่พักที่เป็นสไตล์กระโจมนอร์ดิกนะคะ 1 คืน 900 บาทนอนได้ 2 ท่าน แล้วก็จะมีโซนที่เป็นห้องกระจกค่ะเป็นปูนเปลือยนะคะ ราคาและรายละเอียดสามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ Take Time บางพระแคมปิ้งได้เลยค่ะ ครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะคะ เราใช้เป็นต่อห้องออกมาเลยค่ะ โดยห้องที่ต่อออกมาในขนาด 3x3 นะคะ ข้างในจะเป่าเป็นลมฟูกนะคะ เด็กนอนสบายมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อแอร์ขนาด 6,000 BTU เข้าไป เรียกว่านอนหลับสบายตลอดคืนเลยค่ะ แต่การต่อห้องแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการกางและการจัดเก็บนานเป็นชั่วโมงเลย รอบล่าสุดเราเลยเลือกที่จะนอนในรถบ้านแล้วต่อแอร์ 6,000 BTU เข้าไปแทนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำยังมีห้องน้ำไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะคะถึง 3 ห้องด้วยกัน Take Time ยังมีบริการในส่วนของคาเฟ่และร้านอาหารนะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกันเลย คาเฟ่จะมีชื่อว่า Sha La La นะคะ เมื่อเปิดเข้าไปค่ะด้านในจะมีที่นั่งที่เป็นโซนห้องแอร์นะคะ จะมีของเล่นต่างๆให้เด็กด้วย เมนูอาหารนะคะก็มีหลากหลายมาก มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและก็ชากาแฟ ที่นี่เนี่ยขอกระซิบบอกว่าโกโก้และชานมไต้หวันเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเลย ถ้าใครแวะมาอย่าลืมมาชิมกันนะคะ แหม เรียกได้ว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าจะถูกใจกับผู้ที่มาเข้าพักและผู้ที่มาดูการรีวิวในครั้งนี้นะคะ ในโซนด้านนอกนะคะ ต้องถูกใจครอบครัวและคุณหนูๆแน่นอนเลยค่ะ เพราะบริเวณ Take Time แห่งนี้นะคะ มีพื้นที่ outdoor ไว้สำหรับนั่งทานอาหาร และยังมีโซนของเล่นนะคะ ที่ดึงดูดเวลาของเด็กๆได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าทำให้ผู้ปกครองนะคะ ได้มีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ และเด็กๆ ก็ได้ใช้เวลาสนุกสนานอยู่กับพื้นที่บริเวณด้านนอกของ Take Time แห่งนี้ค่ะ ดูสิคะบูอีกนะคะ เล่นตลอดเวลาเลยค่ะหัวเนี่ยเปียกเหงื่อเต็มไปหมดเลย แต่ก็ไม่หยุดเล่นสักทีค่ะ มีกิจกรรมของเล่นให้เด็กมากมายเลยนะคะ มีลานพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กและครอบครัวค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ Take Time แห่งนี้ยังมีลานสไตรเดอร์นะคะ ให้เด็กได้ขี่จักรยานและเล่นสเก็ตบอร์ดกันอีกด้วย เรียกได้ว่ามาที่นี่นะคะ จุใจสำหรับเด็กๆมากเลยค่ะ และยังมีพื้นที่ในลานทำกิจกรรมให้กับครอบครัวอีกด้วยนะคะ ในส่วนของอาหารนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะที่นี่มีทั้งอาหารตามสั่ง และมีหมูกระทะให้ทานกันอีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาที่นี่ก็มีให้ครบครันเลยค่ะ สนุกจัดเต็มกันแบบนี้กลางคืนขอให้นอนเยอะๆนะคะลูก เหงื่อเปียกท่วมตัวเสื้อผ้าเลอะไปหมดเลย มันไหมล่ะน่ะ มาดูบรรยากาศช่วงยามค่ำคืนกันบ้างดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าที่เนี่ยฟินมากเลย ถ้าหากทุกท่านนะคะมาในวันศุกร์จะมีดนตรีสด folk song ให้ฟังกันด้วยค่ะ เรียกได้ว่าอิ่มกับอาหาร อิ่มกับบรรยากาศ และยังฟินกับเสียงดนตรีอีกนะคะเนี่ย ทุกวันศุกร์นะคะ อย่าพลาดเลยนะ ด้วยความที่สถานที่ที่นี่ติดภูเขานะคะ อากาศก็จะเย็นสบายตลอดเลยค่ะ ไม่มีร้อนเลยนะคะ เรียกได้ว่าเราไปมาแล้ว 3 ครั้งเนี่ย อากาศเย็นสบายทั้ง 3 รอบเลยค่ะ วันนี้เด็กๆฟินกันมากเลยค่ะ นั่งปูเสื่อฟังดนตรี นอนดูดาวนะคะ แถมยังมีพี่ๆมาสนุกสนานกันอีกด้วย น่ารักกันมากเลยค่ะ แก๊งแดนเซอร์จำเป็นกลุ่มนี้นะคะ ปรบมือเชียร์เลย พอ 8 โมงเช้าแล้วนะคะ ที่นี่ก็เรียกว่าตลาดวายแล้วค่ะ เริ่มม้วนเสื่อกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังทานอาหารเสร็จ เราก็ล้อหมุนออกเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ หวังว่า TMB Familyclub ครั้งนี้นะคะ จะทำให้ทุกท่านสนุกสนานและมีความสุขไปกับเรานะคะ ทริปต่อไปเราจะไปไหนกันนั้น อย่าลืมกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการติดตามของช่องเรานะคะ